สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับกองเเท็บ คุงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนนะครับทำเป็นเรียกว่าอะไรเป็นพื้นดินนะครับ ที่เนินออกมานะครับ เป็นแบบบล็อกบล็อกในเหมือนพวกแบบเป็นพวกแบบหญ้าแบบเนินขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนพวกวันพีซอะไรอย่างนี้นะ เราก็จะมาสอนทำใน RobloxStudio กันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับ
Now you see me, now you don't.
อย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราไม่ได้ใช้ Blender นะ เราใช้แค่ part นะครับ ตัวนี้ให้เรากด part มาหนึ่ง part เลยนะครับ จากนั้นเราก็กดไอ้ตรงนี้นะ แล้วก็ให้มาเปลี่ยนเป็นรูปหินนะครับ หรือใครจะเอาเป็นรูปอื่นก็ได้นะครับ ตามสไตล์เกมของตัวเองนะ จากนั้นให้กดนะครับ Control สามนะ แต่ต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะ นี่เราก็จะยืดมาแบบนี้นะครับ ให้ยืดตามต้องการที่เราจะแบบแบบเป็นพื้นที่เลยนะ ว่ายืดตามเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เป็นแบบพื้นที่ที่เราต้องการเลยว่าจะให้เนินมันกว้างแค่ไหนนะสำหรับผมก็ขอซัก แล้วค่อยไปขยายใหญ่หรือเล็กเอาทีหลังนะครับ อ่า แล้วก็กดที่ color นะครับ ผมแนะนำนะให้เปลี่ยนสีให้มันเข้มๆหน่อยนะครับ หรือจะเป็นสีอื่นก็ได้นะ แต่ผมขอเข้มๆหน่อยละกันนะ แล้วก็กดสูงขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ต้องใช้อีก part หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเป็น part block เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เป็นเป็นแบบเป็นพื้นหญ้านะครับ จากนั้นก็ให้เราเอามาเทียบกันเลยนะครับ ว่าสีพื้นหญ้าแบบนี้กับตรงนี้มันค่อนข้างเข้ากันหรือเปล่านะ แต่สีนี้มันค่อนข้างเข้มนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะหาสีที่ค่อนข้างเข้มหน่อยนะ อ่ะ สีนี้แหละ น่าจะดีละ จากนั้นนะครับ ให้เรามากดที่โมเดล เอ้ย โมเดลนั่นแหละ แล้วสำหรับใครนะครับ ที่คลิกเป็น move แบบนี้ คือ move มันจะดูไม่ smooth ใช่ไหมให้เอา move move ออกนะ move move อะเออนะ แล้วก็ให้เรากดย่อมาเลยนะครับ นี่มันก็จะย่อได้เยอะมากเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดนะ มันก็จะแบบเรียกว่าอะไรย่อไม่ได้สุดขนาดนี้นะ เออ แต่ของผมเอายื่นมาหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นเหมือน layer หน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องทำให้ดูเหมือนมันไม่ใช่หญ้านะอ่ะประมาณนี้พอนะ จากนั้นให้เรายืดเลยนะครับ ตามต้องการเลยอะยืดนี้นะหลังจากยืดเสร็จปุ๊บ อ่า เข้ามุมพอดีให้กด อ่ะ move เข้ามานะครับ เพื่อมันจะได้ตรงบล็อกพอดีนะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่า เห็นไหมค่อนข้างตรงนะ แล้วถ้าสมมุติเราจะปรับเอาแล้วค่อยมาแก้เอาตรงเอา move ออกนะครับ มันจะได้ง่ายๆเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องมากะอะไรมากมายนะ เห็นไหมโอเค ได้แล้ว จะสังเกตว่าตรงนี้มันไม่ตรงนะครับ แล้วก็ให้เอา move ออกอีกทีนะ แล้วค่อยมาปรับแก้เอานะครับ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะ นี่ อ่า มันไม่ตรงใช่ไหม จริงๆนะ ถ้าสมมติโมเดลอะไรที่มันไม่ค่อยสำคัญเราก็ไม่ต้องเอาตรงมากก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาทำโมเดลอื่นสำหรับ map หนึ่งนะ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ค่อยตรงใช่ไหมโอเค เราก็ยื่นมาหน่อย โอเค ประมาณนี้แหละ อ่า ค่อนข้างได้นะครับ จากนั้นก็ให้รวบนะครับ Ctrl G นะครับ เป็นกรุ๊ป เป็นกรุ๊ปโมเดลหนึ่งนะคะ อ่า นี่ กลายเป็นกรุ๊ปหนึ่งละ แล้วก็ให้เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ให้กด rename นะครับ เราต้องเปลี่ยนชื่อนะ จะได้รู้ว่าตรงไหนมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนเป็นตามผมเลยก็ได้นะ ฐานหญ้า ฐานเนินก็ได้ ฐานเนินหนึ่งนะ ฐานเนินหนึ่งก็คือฐานเนินล่างสุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลองกด play ดูก่อนว่า เวลาที่เราใช้เนี่ย ตัวมันพอดีหรือเปล่า หรือมันใหญ่เกินไปสำหรับตัวคนนะ โอ้ รู้สึกมันใหญ่เกินไปนะครับ ก็ให้เราย่อขนาดมันลงมาหน่อยนะ แล้วกด Ctrl สามเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนภาษาก่อนเนาะ อ่ะ กด Ctrl สาม ย่อย่อมา อ่า ประมาณนี้ เพื่อที่จะให้คนมันกระโดดขึ้นไปได้นะ มันจะได้ไม่ต้องใหญ่เกินไป ถ้าใหญ่เกินไปคือเรียกว่าอะไร มันจะลำบากนะ เออ สำหรับคนขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้เราก็ อ่า Ctrl V มาเลยนี่ เห็นไหม Ctrl V นะครับ จากนั้นก็ Ctrl เออ คือเรา Ctrl C ก่อนนะ แล้วก็ค่อย Ctrl V ทับไปนะ มันก็จะได้มาอีก layer หนึ่งนะ กด layer นี้มา Ctrl U เลยนะครับ นี่ แล้วก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการเหมือนเดิม คลิปผมค่อนข้างไปเร็วหน่อยนะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาคนดูละ แล้วค่อยมานั่งพาสเอานะครับ ถ้าใครสมมติแบบดูไม่ทันก็เอาหยุดเอานะ เออ นั่นแหละ อาจจะพูดผิดบ้างนะ ขอโทษนะครับ ถ้าสมมติพูดผิดอะไรไป โอเค จากนั้นก็ Ctrl G เหมือนเดิมนี่ เราก็จะได้ฐานมาอีกฐานหนึ่งละ อ่า แล้วก็มารวบแบบ อ่า เป็นเหมือนเป็นเนินละ เริ่มเป็นเนินละทีนี้ เริ่มสวยขึ้นมาละ เออ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมขอ Ctrl U ไปเลย ใครจะเอาแบบผมไปใช้ก็ได้นะครับ แบบเป็นสร้างเนินเท่ๆแบบนี้หรือยังไงก็เอาของ เอาความคิดผมไปใช้ได้เลยนะ ผมไม่ได้ถือกฎห้ามอะไรนะ อ่า ไปใช้ได้เลยนะครับ หรือใครจะปรับเปลี่ยนดูแค่วิธีการสร้าง part แบบนี้ให้มันสวยงามอะไรอย่างนี้ก็ไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ นี่ อันนี้เราก็ย่อลงมาหน่อยนะ ไม่ต้อง Ctrl สามนะ เพราะเรา Ctrl มาแล้วเนาะ นี่ย่อมาหน่อย แล้วก็เพิ่มความ ความสูงนะครับ กด Ctrl U ก่อน อ่า เพื่อที่จะเพิ่มความสูงของตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้ย่อลงมาก่อน เออ นี่แหละ แล้วก็เพิ่มความสูงตัวนี้มา โอเค ค่อนข้างใช้ได้นะ อืม โอเค แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมสอนอีกอย่างนึงนะ ซึ่งสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็คือบางคนที่จะลากคมอย่างเงี้ย คือบางทีคือเวลาลากเพิ่มมันจะติดอันอื่นไปด้วยใช่ไหม ให้เราแค่กดตัวนี้ แล้วก็กด Control ค้างไว้ แล้วก็กดอีกตัวนึงนะ โอเค มันจะกลายไปเป็นกรุ๊ปอย่างนี้ละ กลายมาเป็นสอง part สิ แล้วก็กด อ่า อย่างนี้นะครับ และให้เรามา เออ ผมลืมเปลี่ยนชื่อนะ อันนี้ก็เป็นฐานสองนะครับ เป็นเนินสองนะ เขียนเป็นเนินเลยนะ ไม่ต้องเขียนฐานแล้วขี้เกียจ เนินสองนะครับ อ่า แล้วก็กด Ctrl A นะครับ Ctrl C Copy มา จากนั้นเราก็ให้มากดที่ฐานนี้แล้วครับ แล้วก็ rename มาฐานสองเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ทางเดียวกันนะ อันนี้ก็ฐาน เปลี่ยนชื่อฐานเป็นฐานที่เราต้องการให้มันตามความเข้าใจของเรานะ เนินเล็ก เนินเล็กหนึ่งอ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็จะได้มาเป็นเนินแล้วนะ ประมาณนี้เลยง่ายๆเลยนะครับ หรือใครจะขยับนี่ ขยับเพิ่มความสูงความใหญ่อะไรของมันก็ได้ตามใจเลยนะของผมเอาเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าผมจะนำเอาไปใช้ในแมป อ่า แนวที่มันไม่ต้องการใหญ่มากนะ เป็นเนินเล็กๆ อ่ะ จากนั้นเราก็ Ctrl G เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็โยกไปก่อนโมเดลนี้นะครับ แล้วก็ rename นะ เป็น ฐานบนนะ ฐานบน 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 จากนั้นเราก็จะสร้างฐานล่างขึ้นมานะครับ เป็นฐานล่างที่จะเพิ่มความดูเป็นความสูงนะ เพราะว่าถ้ามันเล็กแค่นี้คือมันไม่ได้ไง มันต้องเพิ่มเหมือนเป็น layer ซ้อนมาอีกนะ ด้านล่างนะครับ หาตามความเข้มเหมือนเดิมครับ อันนี้ จากนั้นนะ แล้วก็ขยายเลยนะครับ กด layer บนนะ อ่า ลองดู อ๋อ ยังไม่พอดีมา แล้วก็ layer ล่างนะครับ เป็น ผมจะเรียกเป็น layer นะ ไอ้พวก part part เนี่ย เพราะว่าผมติดปากมาจาก Photoshop นะ เออ มามามา จากนั้นนะครับ ก็ให้เราดูอย่างนี้นะ เอ้ย แล้วก็มานี่เลย นี่ เป็นไง เริ่มเป็นฐานสูงขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ ได้แล้ว แล้วก็เพิ่มความสูงไปเลย นั่นแหละ โอเค แล้วก็มานะครับ อย่าให้มันสูงมากไปนะ เดี๋ยวมันจะดูแปลกๆเอานะครับ นะ ผมก็พยายามทำนะ เพราะว่าเนินนี่ก็ไม่ค่อยได้สร้างนะ นี่เพิ่งแบบมาตั้งใจสร้างเมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็มาสอนคนดูนะครับ โอเค โอเค อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ให้เอา part นะครับ ของ part เป็น part ดินทรายอะไรอย่างนี้มา อ่า แล้วก็กดตรงนี้ก็ part ลงมาเลยนั่นแหละ จากนั้นนะครับ แล้วก็ย่อขนาดเหมือนเดิมครับ เอา move ออกด้วยนะ ถ้าไม่เอา move ออกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ move ก็ตรงโมเดลนะ ตรงนี้เออ ออกด้วยนะ ถ้าสมมติเอาให้มันซ้อนกันไปเลยนะ ถ้าสมมติขี้เกียจแบบให้มันเป๊ะตรงเนี้ย เอาให้ซ้อนกันไปเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งทำอะไรยุ่งยากอีกนะ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ แบบนี้ แต่ผมจะไม่แจกไฟล์ให้นะ ให้ลองเอาไปฝึกไปทำกันดูนะครับ เอาโมเดลของผมไปฝึกไปทำดู หรือใครจะปรับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆก็ได้ แต่ว่ารูปทรงแบบนี้วิธีการทำแบบนี้มันจะดูเป็นดูเป็นเนินที่สุดแล้วเท่าที่ผมทำได้นะ วงเล็บนะ <laughs> เท่าที่ผมทำได้ไม่ใช่สำหรับคนอื่นนะครับ คนอื่นนะอาจจะแบบอะไรมันนี่มันเนินตรงไหนอะไรอย่างงี้ แต่สำหรับผมนี่คือ ไปศึกษาจากแมปอื่นมาแล้วนะ ก็ประมาณนี้แหละ เป็นเนินนะ ของผมเนินแค่นี้พอนะครับ พอจะแบบนี้นะ จะได้ไม่ต้องนี่เกินไป ถ้าสมมติคลิปนี้ไม่คนกดไลค์เยอะผมอาจจะแจกไฟล์ให้ก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องไปสร้างเองนะ กดไลค์ให้เยอะๆหน่อยเอาสัก อื ร้อยไลค์ก็พอละ น่าจะเยอะมากแล้วร้อยไลค์ เพราะว่าจริงๆอยากให้คนดูฝึกสร้างเองมากกว่านะ ถ้าสมมติได้ร้อยไลค์ปุ๊บ ผมแจกให้เลยไฟล์ ไฟล์โมเดลไปใช้ได้แหละ อ่า นี่ครับ ก็ได้แล้วนะ สำหรับไอ เนินพื้นหญ้านี้นะครับ ก็สำหรับอย่างนี้นะ ใครที่จะเอาไปใช้ก็เอาลองทำตามผมไปใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้ อ่า เป็นแบบนี้นะ เออ ลืมบอกไปนะครับ ก่อนใช้นะ ให้เรากดคุมหมดนะ ก็ก็กดนี่นะครับ อ่า กดถ่วงน้ำหนักไว้ด้วยนะ ถ้าไม่กดถ่วงน้ำหนักมันก็จะหลุดหลุดล่อนล่อนๆนะเออ โอเค มาแล้วนี่เห็นไหมพอกดถ่วงน้ำหนักปุ๊บ อ่า ได้ละ เป็นแบบนี้เลย เป็นเนินนะครับ เหลือที่เหลือก็แล้วแต่ตามคนดูเลยนะ ก็จะใส่ gadget อ่าเพิ่มต้นไม้ตรงนี้ไปอันนึง เพิ่มหญ้าเพิ่มยุ่งอะไรก็เพิ่มไปเลยนะครับ จะเพิ่มอะไรก็เพิ่มได้นะ ตรงเนินพวกนี้นะ หรือจะใครเล่นวันพีซก็จะใส่กล่องสมบัติ หรือใครจะทำ map อะไรอย่างนี้ก็ใส่กล่องสมบัติเป็น gadget เอาไว้ก็ได้ หรือใส่ เอ็น พี ซี เอาไว้ก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ใหญ่ๆเนี่ยก็ Ctrl C วางปุ๊บไปเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl U จะลบอะไรออกก็ได้นะ ลบแบบไอ้ให้มันเอาให้มันแบบ เหมือนไม่เหมือนอันเนี้ยสมมตินะ Ctrl U มาเลย Ctrl U Ctrl U ด้วยเออนี่ ลบอันนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมดูมันซ้อนกันลบอันนี้ออกไปด้วยโอ้ดูเห็นไหมดูเหมือนไม่ใช่อันเดียวกันใช่ไหมเออมันก็เหมือนอันเดียวกันอย่างนี้นะค่อยไปแก้ไขเอาเองนะแบบนี้นะครับได้ละก็สำหรับคลิปนี้นะอาจจะยาวไปสักนิดหน่อยนะแต่ก็สอนค่อนข้างเร็วสอนทำเลยนะทำแบบสดๆเลยแล้วเดี๋ยววันอื่นนะผมอาจจะมาสอนทำสคริปต์อ่าสคริปต์อะไรอื่นๆก็ได้นะหลังอยากให้ผมสอนทำอะไรก็ request มานะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองกับลองไปทำ map ให้ดูด้วยนะถ้าว่างๆจะไลฟ์ทำ map ให้ดูด้วย โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะเราก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดให้ครบร้อยไลค์นะเดี๋ยวผมจะแจกไฟล์ไว้ใต้คอมเมนต์นะถ้าสมมติครบร้อยไลค์แล้วปุ๊บโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายน่าจะยาวมากเลยนะคลิปนี้